เรียบร้อยแล้วครับผม เจ้าม้ามืดทำได้แล้วนะครับ เฉลยวันสงกรานต์อีกหนึ่งตัวนะครับ กับหมายเขาช่องพลานนะครับ หมายนี้เพิ่งจะมาเป็นครั้งแรกนะครับ พอดี ผมนึกว่าไม่มีนก เพราะว่ามาแล้วอากาศมันร้อนไม่มีไม่มีเสียงนกขันเลยก็เลยเอา ลงตั้งเอาไว้นะครับ ไม่ได้ติดกล้องเลย เสียดายมากเลยครับ เข้ามาเถียงอยู่นานเลยนะครับ พอดีหมายนี้ผมไม่ได้ติดกล้องเจ้าม้ามืดเล่นดีเลยนะครับ หลังจากที่ออกจากกรงผสมแล้วก็ไม่ยอมเล่นเลยนะครับ แต่ว่าหมายนี้กลับเล่นดีนะครับ เฉลยตัวนี้มีคารมครับ เสียงดีเลยนะครับ เถียงอยู่นานนะครับ กว่าจะลงมาเหยียบนะครับ แม่เสียดายอย่างเดียว ไม่ได้ติดกล้องเลยครับ ไม่ได้ดู ช็อตเด็ดตอนเข้ามาเหยียบเลยนะครับ โอ้โห เส้นสอเต็มหัวเลยนะครับ สุดยอดครับ ได้นกเขาช่อมพลานไปเลี้ยงหนึ่งตัวแล้วนะครับ เสียงกลางไปใหญ่นะครับ นกตัวนี้ โอเคเลยนะครับ สุดยอดมาก เสียดายอย่างเดียวไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ ไม่ได้ดูช็อตเด็ดเลยครับ แล้วก็ หมายนี้เจ้าม้ามืดเล่นดีนะครับ ปกติหลังจากที่ออกมาจาก กรงผสมและไม่ยอมเล่นเลยนะครับ ต้องใช้ลำโพงช่วยตลอด แต่ว่าหมายนี้กลับเล่นดีครับ เถียงกับนกป่าอยู่นานเลยดึงจนนกป่าลงมาเหยียบเลยนะครับ สวยครับนกป่าตัวนี้ แข้งก็สวยดีครับ สุดยอดครับ อันนี้เราก็มาลุ้นหมายที่สองนะครับ เป็นสวนมะม่วงนะครับ อยู่ ตีนเขา พอดีเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เจ้าหมามือจับให้หนึ่งแต้มแล้วนะครับ แต้มที่สองแล้วนะครับ แต่หมายนี้เจ้าม้ามืดไม่ยอมเล่นนะครับ ต้องใช้ลำโพงช่วยนะครับ ติดไวมาลงปักนี่เหยียดเลย คูได้แค่คำเดียว แต่ว่าติดแล้วยังคูนะครับ นกตัวนี้ สุดยอดเลยครับ ติดไวมาก มาไวติดไวเลยนะครับตัวนี้ ตอนอยู่บนต้นไม้ก็มี เรียมมีคูอยู่นะครับ ได้แต้มที่สอง เอาไปเลี้ยงแล้วนะครับ เฉลยวันสงกรานต์ อีกหนึ่งตัวนะครับ วันนี้มาเขาช่องพลานก็ มา บุกหมายใหม่นะครับ ก็เจ้าหมามือก็จัดให้ สองแต้มนะครับ สวยครับสวย สุดยอดเลยครับ ถึงแม้จะเล่นไม่เต็มที่แต่ก็ ทำแต้มได้นะครับ วันนี้ก็ได้สองแต้มแล้วนะครับ นกเขาช่องพรามนะครับ ตัวแรกนี้ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ แต่ว่าเจ้าม้ามืดเล่นดีนะครับ แต่ว่าหมายที่สองนี้พอ ตั้งกล้องแล้วเจ้าม้ามืดไม่ยอมเล่นนะครับ ต้องใช้ลำโพงช่วยนะครับ แต่ยังไงวันนี้เจ้าม้ามืดก็จัดให้สองแต้มแล้วนะครับ ถือว่าไม่เสียเที่ยวนะครับ มาครั้งแรกก็ได้นกไปเลี้ยงเลยนะครับ ผมจะให้ดูสภาพหมายนะครับ เป็นสวนมะม่วงนะครับ อยู่ตีนเขาพอดีเลยนะครับ บินมาเกาะอยู่บน ต้นมะม่วงนะครับ ก่อนที่จะลงมา โอเคครับผมและคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม